ส่งงานครับ Honda CRV Gen สาม เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ฝนตก <laughs> อ่ะ คันนี้เคยจัด remap ไปแล้วครับ ก็ได้สักพักใหญ่แล้วนะครับ ใช้ไปสัก สองสามหมื่นโลแล้วครับ วันนี้เข้ามาตั้งวาล์วนะครับ มากับอาการที่ว่าตอนเช้าสตาร์ทแล้วมีปัญหานะครับ กระพือก่อนแล้วค่อยติดนะครับ ก็วันนี้ก็เช็ควาล์วเช็คอะไรเสร็จปุ๊บ ก็สรุปคือวาล์วยันครับ เพราะคันนี้ใช้แก๊สด้วยนะ อ่ะโอเค ใช้แก๊ส วาล์วยันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะส่วนใหญ่แก๊สหลักๆที่เราติดกันจุดประสงค์คืออยากให้ประหยัด แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะชูจูนกันมาให้มันประหยัดครับ ก็ไม่แปลกที่วาล์วมันจะยันนะครับ ก็โอเคคันนี้เขาล้อเดิมนะฮะสายสายสายขึ้นเขาเลย สายทริปเลยฮะ ก็จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บค่าที่ส่วนของรถคันนี้แล้วนะครับ น้ำมันหลักเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ผลพลอยได้หลังจากจูนไปก็คือได้องศาไฟไปช่วยเรื่องแก๊สนะครับ อ่า และยิ่งเป็นรถสมัยใหม่นะครับ อย่างรถตัวนี้อย่างอย่างคันนี้เนี่ยกล่อง อี ซี ยู แก๊สเป็นระบบ โอ บี ดี ด้วย ระบบ โอ บี ดี คือจะดึงค่าน้ำมันเข้าไปปรับค่าแก๊สเองอัตโนมัตินะครับ ก็คือหลังจากเราจูนอะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็แก๊สก็จะปรับค่าให้นะครับ ปรับตามมาเลย แต่ก็ต้องมีเก็บละเอียดกันนิดหน่อยครับ อ่ะ ก็โอเคครับ จุดถนนจริงนะครับ จับ เอ เอฟ Wideband นะครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ ผมจูนตามน้ำมันหลักคือน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ อ่า ส่วนแก๊ส แอล พี จี มัน อี ซี ยู จะสั่งปรับเองนะฮะ ก็จูนถนนครับ ถนนจริงฝนเพิ่งตก ยังตกอยู่ด้วยนะฮะ อาจจะไม่มีทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะครับ เพราะหนึ่งเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ อ่า โอเคก็สำหรับ CRV สำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ลองสังเกตเรื่องรอบนะ เครื่อง สองพันสี่ รอบสูงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเครื่อง สองจุดศูนย์ รอบจะต่ำกว่านี้นะ อ่ะ แต่สิ่งที่จะแปลกคือ ลูกค้าลองสังเกตกันเองนะครับกับรถรถลูกค้าเอง เวลาใส่เกียร์ รอบกระดิกลงมานิดเดียวครับ แต่ถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับ ใส่เกียร์ปุ๊บรอบจะตกลงเยอะกว่านี้อีกนะฮะ คันนี้เรียกได้ว่าแทบไม่กระดิกเลยนะครับ แล้วทำไมดียังไงนะครับ ไม่สั่นครับ ไม่สั่นสะท้าน ไม่สั่นให้น่ารำคาญ ไม่หงุดหงิด นะครับ นิ่งขึ้นเยอะครับ นะฮะ อันนี้คือข้อดีของการ remap นะ คือ ผมเข้าใจว่าคนที่ใช้ทั้ง Accord ทั้ง CRV นะครับ เจอปัญหาอะไรนะครับ ไม่ว่าจะ CRV Gen สาม Gen สี่ Accord Gen แปด Gen เก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดสี่ ก็ต่างกันนะครับ ผมเข้าใจว่า จุดอ่อนมันเป็นยังไงนะครับ ก็ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ไม่ทดสอบเรื่องอัตราเร่งให้ดูดีกว่า เพราะว่ามันมีน้ำขังด้วย แล้วก็ฝนตกอันตราย นะฮะ ก็ สิ่งที่ เห็นชัดๆก็คือเรื่องรอบนะฮะ อ่าสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ลองดูครับ ว่าอะไรที่มันต่างจากรถท่าน บ้างนะฮะ ส่วน ผม ร้านเรา P-Tuned ครับ ก็ ลูกค้าเข้ามาครั้งแรกมา remap นะฮะ หลังจากนั้นลูกค้าได้ใช้งานไปอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งปีสองปี แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าสะดวก หลังจากนั้นลูกค้าเข้ามาตั้งวาล์วกับเรา หรือ ตั้งวาล์วกับแถวบ้านลูกค้า ได้หมดนะครับ เข้ามาเก็บ เข้ามาจูนเก็บฟรีนะครับ ไม่คิดเงินนะ ทุกครั้งที่หลังตั้งวาล์วแล้ว ต้องจูนเก็บทุกครั้งนะครับ อ่า เพราะว่าค่าอากาศมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน ส่วนผสมมันก็เปลี่ยนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจูนปรับเปลี่ยนมันให้ใหม่ นะครับ โอเคก็ เท่านี้ครับ ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ